ร้านนี้ดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ผัดไทยผลไม้ปั่นน้ำปลาหวาน
อุ๊ย
ผลไม้ปั่นแล้วมีน้ำปลาหวานด้วย
นั่นน่ะสิ
อย่าบอกนะว่าเอาผลไม้ปั่นเสร็จแล้วราดเป็นท็อปปิ้งก็คือน้ำปลาหวาน
อืม น้ำ เออ
ไปดูสิครับว่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าฮะคุณแม่คุณพ่อแต่อันดับแรกเลยนะฮะก็คืออยากจะพาไปร้านผัดไทยนะครับเพิ่มน้ำผลไม้ปั่นใส่น้ำปลาหวานเรียกลูกค้าแวะมาดื่มคลายร้อนกันจ้า
ใช่หรอ ไปดูกัน ค่ะ
นะฮะเอาจริงๆด้วยแป้ง
จริงป้าจริงป้า
จริงด้วยอย่างที่เราคิดกันไว้
โอ้ย
มันเป็นท็อปปิ้งด้วยนี่ไงเอาโรยไปข้างแก้วแบบนี้นะฮะ
นี่ไงนี่ไงเอาสิ create
ร้านบ้านผัดไทยในอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังครับเขาเปิดมานานเกือบ2
อ๋อ
ปีแล้วสองสามีภรรยาช่วยกันทำนะฮะคุณยานีไซงามเจ้าของร้านเขาบอกว่า2 ปีที่แล้วเนี่ยทำงานที่โรงแรมภูเก็ตนะครับแต่ถูกจ้างเลิกเพราะว่าโควิดนั่นเองก็เลยชวนแฟนเนี่ยกลับมาตั้งหลักที่บ้าน หรือฟื้นอาชีพเดิมนะครับนั่นก็คือขายผัดไทยนะแล้วก็ต่อเติมหลังบ้านเนี่ยให้เป็นร้านโดยใช้สูตรจากต้นตระกูลที่เคยขายมา30 ปีนี่ก็จำมาอีกเห็นไหม
อืม อืม
จากปู่ย่าตายายจากที่บ้านเห็นไหมลูกแล้วก็ทำมาขายเป็นอาชีพได้ด้วยเห็นไหมฮะ
ค่ะ ใช่
มีทั้งผัดไทยกุ้งสดผัดไทยห่อไข่ผัดไทยโบราณและผัดไทยไร้เส้นนะครับคุณอยากทานผัดไทยอะไรที่ร้านมีขายหมดน่ากินหมดเลยครับดูสิราคา50 บาทเองครับส่วนเมนูเครื่องดื่มของเขาช่วงนี้มะยงชิดกำลังเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองมากเลยนะครับในตอนนี้และมะม่วงเบาก็ออกเยอะมากๆก็เลยนำมาปั่นซะเลยนะครับพร้อมกันนั้นเติมน้ำปลาหวานเข้าไปสิครับเพิ่มความอร่อยด้วยนะครับไปฟังเสียงคุณยานีไซงามเจ้าของร้านพร้อมๆกันเลยครับ
อืม ค่ะ อืม นี่ไง ค่ะ
สำหรับมะม่วงเบานี้ลูกค้าตอบรับดีนะคะ แต่ว่ามะยงชิดเนี่ยเราเพิ่งขายได้ 2 วันตอนนี้ประมาณ 5 กิโลค่ะมะยงชิดหมดไปแล้ว ส่วนอาหารตามสั่งอื่นๆ เราก็จะมีเป็นข้าวผัด เครื่องแกงกระเพราข้าวราดพริก ข้าวหมูทอด หมูทอดเป็นเมนูแนะนำที่ลูกค้าทานเยอะมาก แล้วก็จะมีเป็นข้าวน้ำพริกเผาไข่เค็ม เมนูนี้จะทานคู่กับหมูสับหรือไก่สับเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ
นี่นะครับเพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้าด้วยมันออกเยอะเหลือเกินในช่วงนี้นะครับมะยงชิดก็ดีมะม่วงเบาหวานก็ดีนะครับ
นี่ ใช่ ค่ะ
มีให้หมดไม่ใช่ต้องแยกกัน <laughs> มะม่วงเบาแล้วก็มีน้ำปลาหวาน
เออ
นะครับเขาเรียกลูกค้าไม่ใช่มะม่วงเบาหวานนะผมพูดผิดนะครับลองแวะไปทานกันได้นะครับร้านบ้านผัดไทยอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาลย่านตาขาว
นี่ ใช่ ค่ะ อืม
หยุดทุกวันเสาร์วันเดียวนะครับนอกนั้น
นี่
กี่วันหยุดวันเสาร์6 วันขาย
อ่า
เพราะจะงงทำไม
พอจังหวะ <laughs> ก็พาให้งงไปด้วยไปหมดเลยอะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง